มันจะอร่อยทุกอย่างไม่ได้นะ หรือว่าเราหิววะ ตอนนี้ท้องฟ้าข้างหลังสวยมากไม่รู้ในกล้องเห็นไหม คือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการกินข้าวเพราะว่า6 โมงอ่ะแล้วเราจะหิวใช่ไหมวันนี้เราก็เลยแบบมากินกินกินก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการถูกกลางแพงนะครับ EP เนี้ยเราจะพาทุกคนมากินข้าวแกงกันซึ่งร้านแรกเนี่ยร้านถูกอยู่ที่ซอยลาดย่า 9 ชื่อร้านว่าข้าวแกง ชอบลืมชื่อทุกครั้งเลยอะชื่ออะไรนะหญิง ชื่อร้านว่าอะไรนะ
ข้าวแกงเจ๊เนี๊ยว
ข้าวแกงเจ๊เนี๊ยวใช่ไหม
เนี๊ยวเนี๊ยว
เจ๊ เนี๊ยวข้าวแกงเจ๊เนี๊ยวคือนั่นแหละชอบลืมชื่อข้าวแกงเจ๊เนี๊ยวลาดย่า 9นะครับแล้วก็ราคาเนี่ย10 บาทเองร้านอยู่ตรงนี้แบบน่ากินมากเลย
เหมือนกับขายมานานแล้วเนาะเมื่อก่อนคุณยายขายแม่ขายก็ราคานี้ก็ขายมาได้เรื่อยๆพอมีกำไรได้บ้างนิดหน่อยก็โอเค
เวลาคนมาทานต้องสั่งอะไรครับ
พะแนงเนื้อหมูทอดไข่พะโล้ถ้ามาที่นี่ลูกค้าชอบพะแนงเนื้อมากที่สุดถ้าคนทานเนื้อนะ เราก็ใช้เนื้ออย่างดีอ่ะทำมันต้องผ่านการเคี่ยวการต้มอะไรอย่างเงี้ยหมูเราก็ใช้คอหมูทอด
แล้วอีกเมนูหนึ่ง
ไข่พะโล้หมูสามชั้นเต้าหู้ไข่ บางคนก็ชอบปลาดุก นี่ผัดเผ็ดเครื่องในไก่ อันนี้กะเพราไก่ อันนี้ก็แกงไก่ใส่ฟัก
แล้วอย่างเมนูที่นี่มีวนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆไหมครับ
เหมือนเดิมทุกวัน
อาหารคือมาเร็วมากตะกี้เราเห็นคนเยอะๆสั่งเยอะใช่ป่ะแต่ว่าเขาอ่ะมีคนตักทั้งหมด4คนฮะอันนี้6อย่างก็ตักสุดๆเสร็จสั่งรอไม่ถึง30 วิมาเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ย10 บาทยกเว้นในตัวพะโล้อันนี้20นะครับ เพราะไข่ฟองหนึ่งมันก็ประมาณแบบ6 บาทถึง8 บาทแล้วถ้าขาย10 บาทก็คงอาจจะขาดทุนเดี๋ยวชิมก่อนเลยแล้วกัน หวานนัวกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมันเหมือนมีรสเผ็ดนิดๆนะ มันมีแบบเหมือนเผ็ดหอมเครื่องเทศตีขึ้นมานิดๆอะแต่โดยรวมอะมันจะออกไปทางค่อนข้างหวานนะครับอร่อยจริงๆ หมูนุ่มมากนุ่มมากๆนี่เนี่ยดูหมูดิ มีแบบความมันแทรก นี่กินอีกรอบ
ความพยายามกลายเป็นศูนย์ป่ะ
หมูล่นหมูล่น ดีถ้าใครแบบเป็นคนที่ชอบอะไรหวานๆอ่ะอันเนี้ยอร่อยนะครับ แต่ว่าถ้าบางคนไม่ชอบหวานอาจจะหวานไปนิดนึง แต่นัทอะชอบหวาน ดีอ่ะแล้วบรรยากาศก็ดีมากนะวันนี้ท้องฟ้าสวย ทำไมหญิง เมนูที่ขายดีอันที่สองดูพะแนงก็ให้เนื้อมาเยอะอยู่นะชิมรสชาติพะแนงกัน เผ็ด นัว เข้มข้นจริงๆแล้วอ่ะพอมันเข้มข้นก็ดีนะเพราะว่ากินกับข้าวอ่ะมันก็จะเจือจางลง สุดๆไม่น่าเชื่อว่า10 บาทจะอร่อยได้ขนาดนี้อีกหนึ่งอย่างที่ชอบความ10 บาทคืออะไรรู้ป่ะสามารถสั่งได้หลายอย่างเนี้ย1 2 3 4 5 6ก็ประมาณ70เองบางร้านอ่ะสั่ง2อย่างก็70แล้วอันนี้ได้กิน1 6อย่างเวลามากินกับเพื่อนก็คือสั่งกันเลย20อย่างไม่อร่อยให้มาตบหน้าเลย
โอเค
อร่อยจริงๆ อ่ะหมูทอดมากหมูทอดเขาจะแบบภายนอกมันจะดูแบบแห้งๆนะเดี๋ยวลองกินดูหน่อย
ตาเริ่มวาวตาเริ่มวาว
หรือว่าเราหิววะ มันอร่อยแล้วอะ ภาพในหัวหมู10 บาทเคยรู้ป่ะแบบมันเยอะๆกินลงไปแล้วแห้งๆเหนียวๆแต่อันเนี้ยคือไม่ใช่เลยโอ้โห ประทับใจมาก ลองใช้โป๊หน่อยครับ ไชโป๊นี่คือเป็นเมนูโปรดของนัทเลยนะแบบเวลาไปกินร้านข้าวต้มรอบดึกอะไรเงี้ยต้องมี ดีอีกแล้วมันแบบหวาน เค็ม นัว ไม่มันเลี่ยนอร่อยไม่มีอันไหนไม่อร่อยเลยอ่ะ อ่ะอันนี้ปลาดุก นะครับ ไม่มีความคาวเลยแล้วก็เนื้อปลานุ่มเครื่องแกงดี อร่อยมันจะอร่อยทุกอย่างไม่ได้นะ ใช่ไหมมันจะอร่อยทุกอย่างไม่ได้อ่ะมันไม่ได้อร่อยเพราะว่า10 บาทเลยนะมันอร่อยเพราะมันอร่อยแต่บางร้านมันจะแบบอร่อยเพราะราคาดีแต่อันเนี้ยมันอร่อยเพราะมันอร่อย อ่ะอย่างสุดท้ายกันบ้าง หน่อไม้นะครับ ปิดคลิปเลยไหม เอาข้าวมาลองหญิง ตรงนะดีทุกเมนูอร่อยทุกเมนูอร่อยทุกอย่างเมนูที่ชอบที่สุดเลือกไม่ได้
ชอบทุกอย่าง
<laughs> เดี๋ยวไปเจอกันร้านที่2นะครับ สำหรับข้าวแกงร้านกลางนะครับ ชื่อร้านว่าป๋าใช่ไหมป๋า <laughs> กำลังไล่เสียงอยู่ปาป่าป้าป้าป๋าป๋าทวีนะครับผมอยู่ที่แถวตรงนี้เรียกว่าอิสรภาพนะครับแล้วก็ร้านจะอยู่ตรงซอยอิสรภาพ 46 ใกล้ๆกันนะครับ ตะกี้ดูจากป้ายแล้วเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 35 บาทนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูร้านกันเลยนะครับผมไป แล้วข้างในนะตะกี้ส่องแล้วกับข้าวคือเยอะมากดู นี่ อันเนี้ยคือกับข้าวเขาแบบว่ามีกี่อย่างครับเนี่ยประมาณ
วันหนึ่งประมาณ60-80 อย่างได้ค่ะ
60 ถึง80 อย่างนะครับผมเอางี้เดี๋ยวผมเริ่มถามเลยว่าร้านนี้แบบพี่เปิดมานานยังครับร้านนี้
ค่ะ เปิดมานานแล้วค่ะ เมื่อก่อนร้านอยู่สะพานหันนะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงพานนกตรงอิสรภาพ46ค่ะ
ก็คือเปิดมาประมาณ70 ปีแล้ว
เกือบ70 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยคุณพ่อขายค่ะ
อ๋อ กับข้าวเยอะมากเลยเนี่ย60-80 อย่างอะไรที่แบบ top 5 เลยครับพี่
ที่นี่จะดังหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ จะมีเค็มกับหวานนะคะ
หมูนี่คือใช้ส่วนไหนนะครับ
ราวนมค่ะสามชั้นตรงราวนมมันจะนุ่มเวลาทอดออกมาข้างนอกมันจะกรอบและข้างในมันจะนุ่ม
มัน
แล้วก็ถ้าเป็นหมูหวานก็จะไม่ได้หวานเจี๊ยบ
ครับผม
มันจะอมๆหวานหวานเค็มๆแต่ถ้าหมูเค็มก็จะอมๆเค็มๆไม่ได้เค็มปี๋อย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะมีผัดยอดมะพร้าวลูกชิ้นปลากาย เมนูที่เป็นปลากายแล้ว
ปลากายนี่ทำเองไหมครับ
ทำเองค่ะ อันเนี้ยปั้นเองตีเอง
ปั้นเองกับมือ
ใช่ค่ะ ส่วนผสมต้องตีให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยมาปั้น อย่างที่สามเป็นผัดกะเพราก้ามปูค่ะ อันนี้เป็นปูม้าค่ะ หลายอย่าง
อย่างที่สี่ก็คือปูจ๋าตรงนู้น
ใช่ค่ะ ปูจ๋าไข่เค็มค่ะ
นะครับ
ส่วนผสมก็ทำเองนะคะ ผสมเสร็จต้องหมักให้ได้ที่แล้วก็ค่อยมาปั้น
ครับ
ต้องประณีตค่อยๆทีละลูกทีละลูกค่ะ อันที่ห้าจะเป็นไก่อบเต้าเจี้ยวค่ะ
ตัวไก่
ส่วนผสมก็ทำเสร็จก็ต้องเอามาเคี่ยวเพื่อให้มันเปื่อย ค่ะ ข้าวที่ร้านนะคะ จะใช้ข้าวขาวผสมข้าวหอมมะลิ เพราะว่าหนึ่งจะไม่แข็งเกินไป แล้วก็จะไม่นิ่มเกินไปค่ะ มันจะอยู่กลางๆ เวลาราดกับข้าวนะคะ กินแล้วมันจะข้าวยังเป็นเม็ด แล้วก็ไม่แข็งเกินไปอร่อยค่ะ
กินยังไงหมดก่อนอาหารตรงหน้าเนี่ยเริ่มต้นราคา อย่างเงี้ยพวกเนี้ย50 บาทนะครับจริงๆแล้วส่วนใหญ่50แต่ว่ามันจะมีอันนี้หมูนะครับขีดละ70ปูจ๋าชิ้นละ30แล้วก็จะมีไก่ตรงนี้ชิ้นละ60ก็ที่เหลือก็จะ50 บาทพวกนี้เป็นข้าวแกงขัดถาดนี่ด้วยอันนี้พี่เขาแบบ แถมมาแบบว่าอยากให้ชิมขอกินหมูก่อนเลยเขาบอกว่าเป็นแบบ number one นะครับเป็นเอาหมูหวานก่อนแล้วกันนะ เนื้อแน่น หวานมันอ่ะ แล้วหมักมาดีซอสคืออร่อยมาก แล้วใครชอบกินมันนะคือแบบต้อง love สิ่งเนี้ยแต่ว่าใครไม่กินมันก็เอามันออกได้เพราะเห็นว่าเขาแยกชั้นมาแบบชัดเจนแต่มันชั้นแทบไม่มีมันเลยอันเนี้ยไม่มีมันเลยแบบมันแทรกกำลังพอดี อร่อยอ่ะ หวานคือดีมากเดี๋ยวลองแบบเค็มหน่อย ยังร้อนๆอยู่เลยชิ้นใหญ่เกินไป ขอเวลาเคี้ยวแป๊บ มันคำใหญ่ไงอันเนี้ยมันแบบเค็มแบบว่าถ้าเกิดกินเปล่าๆน่าจะเค็มไปถ้ากินกับข้าวอ่ะเค็มพอดีนะครับทุกอย่างเนี่ยเขาทำมาดีไซน์เพื่อกินกับข้าวกินเล่นแล้วอาจจะเค็มไปนะครับแต่ว่าใครชอบกินเค็มก็จัดไป อย่างที่สองอันเนี้ยสั่งมาเป็นการส่วนตัวเพราะตัวเองอ่ะชอบกินแกงเขียวหวานมากดูหมูเด้งอันนี้ดิ อันนี้ดูดิ มันเด้งมากเลยอ่ะ ดูดิ หมูอร่อย ตัวแกงเขาจะมีความแบบ เผ็ดแล้วออกไปทางเค็มนะครับ แต่หมูดี มาอันดับที่2ขายดีของร้านคือลูกชิ้นปลากายผัดมะพร้าวอ่อนดูชิ้นใหญ่ปลากายทำเองทุกวันคือที่เนี้ยแต่ละอย่างคือชิ้นใหญ่มากไม่หานึกไม่ได้ ปลากายแบบปลากายเลยแน่นๆได้เนื้อปลากายเต็มๆนะครับไม่หลอกลวง อร่อยอันนี้อร่อย ดีมากอ่ะอันนี้ ภายนอกดูแบบดูจืดนะแต่ว่ากินเข้าไปมีความหวานความเผ็ดความนัวรู้ว่าถ้าเกิดว่าการกินอาหารสตรีทฟู้ดจะอร่อยขึ้นได้ต้องมีสิ่งนี้ รอลูกค้าเข้า โปรดิวเซอร์บอกมาว่าให้พูดอย่างนี้ ต่อไปอันนี้เป็นผัดกะเพราปูนะครับ เขาชอบอันนี้มากกว่า ไปอันที่4ผู้จ๋านั้นมาแล้วจ้ะ
พี่นัทจะหั่นเสร็จน้ำจิ้มหมดแล้ว
ผงหมดแล้วจิ้มในนี้เลยแล้วกัน เรียวๆ อร่อย เนื้อแน่น น้ำจิ้มเด็ดมาก น้ำจิ้มเด็ดมากเลยอะอย่างต่อไปนะครับที่อยากลองนะก็คือพะแนง ปกติชอบกินพะแนงกันไหมคืออยากรู้มากว่าคนที่ดูอยู่ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าเวลาไปกินข้าวแกงอ่ะสั่งอะไรกันบ้างแบบเมนูที่ชอบสั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับนั้นก็จะเป็นแบบพะแนงหมูทอดต้องมีแบบลูกชิ้นปลากายแกงเขียวหวานผัดผักอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราไม่มีผักเลยอ่ะ ไม่เน้นผักวันนี้ นัวๆเข้มข้นออกไปทางหวานแต่ว่าหมูคือดีแล้วก็อันนี้เป็นปลาที่เขาให้มา อร่อย อร่อยแบบ ควรจะเป็นเมนูที่ขายดีแบบ top 3เลยมันอร่อยมาก อ่ะสุดท้ายไก่นะที่บอกว่าแนะนำ ไก่นุ่ม น้ำราดหวานเค็มกินกับข้าวพอดี อิ่มละ เมนูที่ ชอบที่สุดหมูเค็มหมูหวานอร่อยปูจ๋าดีนะครับแล้วก็ชอบอันนี้ปลากายผัด มะพร้าวอ่อนแล้วก็ตัวปลานี่คือแบบสุดยอดอันนี้คือสุดยอดเลย โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านที่3นะครับบ๊ายบาย Good morning นะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพามากินข้าวแกงร้านสุดท้ายเรียกว่าเป็นข้าวแกงไฮโซนะฮะเพราะว่าหญิงเริ่มต้นกี่บาทนะ100แล้วก็แต่ว่าเมนูที่เรากินวันนี้หญิงมา survey แล้วประมาณเท่าไหร่200เอ่ย300เอ่ยแล้วก็เป็นแบบข้าวแกงที่มีปูแบบเยอะๆลงไปผัดแล้วก็มีพวกกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับตรงนี้แต่ว่าเขายังแบบตั้งร้านยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็ยังทำอยู่บ้าง นุ่นลองซูมเข้าไปเห็นไหมปูนี่เขายังไม่ได้ผัดเลยครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงเขาจะทำทุกอย่างเสร็จเขาบอกว่ากินปูกินปลากินกุ้งขายดีนะครับแล้วก็ร้านนี้เขาขายมาประมาณแบบ30 ปีแล้วนะครับแบบ ที่ร้านเมื่อกี้คือคนเยอะมากนะครับแล้วก็ร้านเขาไม่ให้นั่งกินเราก็เลยต้องซื้อกลับมากินที่นี่ซื้อมาทั้งหมด 6-7 อย่างนะครับเดี๋ยวขอทำการแกะแล้วก็เดี๋ยวจะพูดราคาให้ฟังทีเดียว เมนูที่เราสั่งมาทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด7อย่างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากหมูกรอบผัดพริกแล้วก็มีไข่เค็ม100 บาทปลาช่อนผัดเผ็ด150หมูหวาน100ปูผัดผงกะหรี่300กุ้งกระเทียม200แล้วก็แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย100ขอเริ่มจาก ปูก่อนเลย นี่ให้ดูเนื้อปู โอเคคือปูเขาก็แบบไม่ใช่เศษปูนะเป็นปูแบบชิ้นใหญ่ๆ ปูแบบสดมากหวานเนื้อแน่นไม่คาวเลย ปูดีมาก แล้วน้ำผัดผงกะหรี่ก็หอม อร่อย ต่อไปปูผัดพริกเมนูนี้เป็นเมนูที่ขายดีของร้านเหมือนกัน อร่อย จบนะคิดว่าเมนูที่ขายดีเพราะว่าเหมือนแบบมันไม่เลี่ยนแล้วก็คนไทยแบบชอบกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆแบบอันเนี้ยดีเลยแล้วก็พริกเขาแบบ เผ็ดดีอร่อยดีคือปูคือแบบดีอ่ะเดี๋ยวขอไปลองกุ้งบ้างกุ้งก็ชิ้นใหญ่โตๆ
เสียงกัดกุ้งยังดังเลย
จริงเหรอกุ้งมันแน่น เสียงอ่ะมันบอกถึงความแน่นของกุ้ง โอเคเดี๋ยวเรามากินเมนูเบสิกบ้างดีกว่าหมูหวาน100 บาทนะครับ ก็เป็นแบบเบสิกทั่วไปนะครับแต่ว่าไอตัวที่หมักมามันค่อนข้างดีมันหวานแบบ หวานหอมในทางที่ดีอ่ะมันไม่ได้หวานแบบหวานเลี่ยนนะ ลองแบบเป็นมันบ้างนะ อร่อย ต่อไปปลาช่อนผัดเผ็ด150 บาทนะครับ ดี อร่อยมากเมนูนี้ต้องสั่ง คือวัตถุดิบเขาดีมากเลยเครื่องเทศเขาก็ดีอ่ะ ตอนแรกแบบเฮ้ยทำไมแบบ150 300แล้ว portion มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นตอนแรกคิดว่ามันดูแพงแต่พอกินเข้าไปแล้วอ่ะรู้เลยว่าวัตถุดิบเขาดีจริงนะครับไม่ได้มาแบบเล่นๆไม่ได้เป็นปูแบบที่ค้างไว้นานแล้วคือดูได้เลยว่าเป็นวันต่อวันนะครับ ถ้าไม่เชื่อไปหน้าร้านเลยตอนนี้ปิดคลิปเอ้ยไม่ใช่ห้ามปิดคลิปดูให้จบก่อนแล้วก็ไปหน้าร้านเลยตอนนี้ ห้ามกดข้ามนะเรามีอีก2เมนูยังไม่รีวิวนะครับ โอเค หมูกรอบผัดไข่เค็มนี่ อร่อยมากเลย งงในความอร่อยขอกินอีก หมูกรอบ is so good ไอ้มันสุดท้าย นัวๆหอมๆ กลิ่นมะพร้าว เนื้อนุ่มมากให้ดูไส้ให้ดูเนื้อข้างในมันแบบเนียน ดู ถึงเอาข้าวใส่จานมากินนะ เมนูที่ว่าแบบควรค่าแก่การสั่งสำหรับนัทเลยนะปู2อย่างนี้แต่อันนี้ชอบอันนี้มากกว่านะครับ ปลาดีหมูกรอบดีนะครับสี่อย่างนี้คือ love ที่สุดดีมากสำหรับร้านนี้นะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับถูกกลางแพงข้าวแกงนะครับผมเป็นไงบ้างทุกคนที่ดูอยู่ชอบร้านไหนเป็นพิเศษนะฮะมาคอมเมนต์กันได้เลยแต่ว่าสำหรับเรา3คนนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากทางฝั่งนี้ก่อนดีกว่านะว่าชอบอะไรยังไงบ้าง
ชอบร้านแรกสุด
ชอบร้านแรกสุดหญิงอะ
เหมือนกันหญิงชอบร้านถูกที่สุด
แล้วก็นัดเองก็จริงๆแล้วก็ถามว่ารสชาติมันก็อร่อยหมดนะแต่ว่าร้านแรกอะควรค่าแก่การแบบไปลองมันแบบ
มาก
ไม่คิดว่ามัน10 บาทแล้วมันก็ชอบที่มันได้เยอะแล้วมันก็อร่อยนะครับแล้วก็แต่ว่ามันเปิดเสียดายหน่อยคือเปิดเย็น5 โมงก็คือแบบ คนหนุ่มออฟฟิศกลางวันนี้อดได้กินถ้าแบบว่ามาเปิดแถวแบบแชล่มอะไรอย่างเงี้ยซื้อทุกวัน นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดสั่นกระดิ่งด้วยครับบ๊ายบาย